สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ กับรายการ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ มาพบกับผมก๊อฟ Catch ไฟว์ ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน ไอ ที สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นเรื่องของ ไอ ที ใกล้ตัวครับ กับวิธีการปิดคอมเมนต์นะครับแอป WeTV บนคอมพิวเตอร์ได้ง่ายๆครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับแอป WeTV นะครับมีการปรับเปลี่ยนเมนูนิดหน่อยนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า พี่ก๊อฟเพิ่งเข้าไปดูมา อ้าวไอตัวฟังก์ชันที่พี่ก๊อฟเคยบอกแนะนำวิธีปิดเนี่ยมันปิดยากกว่าเดิมอีกนะซึ่งบางคนก็อาจจะดูคลิปครั้งที่แล้วเนี่ยเอ้ยพี่ก๊อฟมันไม่เหมือนเดิมอ่ะปิดยังไงใช่ไหมพี่ก๊อฟก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ดูแอป WeTV อยู่นะครับดูซีรีส์ดูหนังภาพยนตร์แล้วมีคอมเมนต์มาเนี่ยมันบางทีอ่านงงมันนึกว่าเป็นซับด้วยซ้ำนะครับทำให้เสียอรรถรสในการชมใช่ไหมเดี๋ยวเราไปปิดกัน แต่ก่อนจะไปชมนะครับขั้นตอนในการปิดนะครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการปิดคอมเมนต์ในแอป WeTV บนคอมพิวเตอร์กันครับ เอาละครับเรามาดูวิธีการปิดคอมเมนต์นะครับในแอป WeTV เห็นไหมโอ้โหเต็มไปหมดเลยเห็นไหมนะครับคอมเมนต์เนี่ยนะครับเวลาเราดูใช่ไหมวิธีการนะครับวิธีการปิดคอมเมนต์เนี่ยเมื่อก่อนจะอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับตอนนี้เริ่มอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมไอคอนแบบนี้นะครับวิธีปิดคอมเมนต์ก็กดแตะปิดได้เลยนะครับอย่างนี้นะครับ คือเปิดและปิดได้เลยตรงนี้นะครับ ซึ่งถามว่าเอ๊ะจำเป็นไหมว่าจะต้องเป็นในส่วนของอ่าเป็น วี ไอ พี ไม่จำเป็นนะก็คือนี่ยังพี่ก๊อฟยังไม่ได้ล็อกอิน account นะนะครับก็เปิดในดูตอนฟรีได้นะครับเห็นไหมก็สามารถปิดคอมเมนต์ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเปิดแล้วปิดได้เลยนะครับเนี่ย แล้วแต่เราเลยนะนะครับ ซึ่งอย่างที่พี่ก๊อฟบอกครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราดูซีรีส์อยู่แล้วมีคอมเมนต์มาบังเนี่ยมันก็หงุดหงิดนะบางคนชอบบางคนไม่ชอบใช่ไหมครับแล้วบางคนเข้าใจผิดว่านี่เป็นคำบรรยายหรือเปล่านะครับก็ นี่คือขั้นตอนในการปิดคอมเมนต์นะครับในส่วนของการดู WeTV บนคอมพิวเตอร์นะครับผ่านเว็บไซต์เนี่ยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งขนาดหน้าจอใหญ่ล่ะสมมติตัวนี้เป็นหน้าจอเล็กถูกไหมขนาดหน้าจอใหญ่จะเป็นยังไงหน้าจอใหญ่จะมีตรงนี้นะฮะคอมเมนต์ตรงนี้นะฮะปิดตรงนี้นะครับนี่ครับ แต่ถ้าเกิดหน้าจอเล็กแบบเมื่อกี้ที่พี่ก๊อฟบอกก็คือตรงนี้นะครับย่อมาขนาดจะอยู่ด้านล่างแต่ถ้าเกิดเป็นหน้าจอใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่ง บางครั้งเนี่ยครับต้องมันมีส่วนของเออด้วยนะเออหมายความว่า พี่ก๊อฟเคยเจอก็คือ เปิดขึ้นมาปุ๊บไอ้ตรงนี้หายไปก็เลยเปิดไม่ได้นะครับต้อง refresh นะครับเข้าใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าให้สังเกตไอคอนแบบนี้ วิธีการปิดและเปิดคอมเมนต์นะสำหรับแอป WeTV ในการชมภาพยนตร์หรือซีรีส์นะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับอยากให้กำลังใจเราครับอยากสนับสนุนเราสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ครับ